ครับพี่น้องป้องไปครับผม ก็สามรอบซะก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แหละครับที่ผม หลวงประจักษ์จังหวัดอุดรธานีครับผมอ่าเสร็จมาจากคุณละครับภาคขอนแก่นกลับมาเขาในเมืองอุดรต้องผ่านกรมหลวงประจักษ์ครับก็ที่มาแลแน่ครับผมมาวิ่งแน่แล้วก็เนี่ยครับผมออกกำลังกายตาม อ่าเขาเรียกว่าสะดวกสบายของทางคนอุดรนะครับเพิ่นมักออกกำลังกาย อายุยืนหมื่นปีพุ่นละครับพี่น้องป้องไป เรื่องบวกกับการกินยาแล้วก็กินกับข้าวกับน้ำรักษาสุขภาพทางด้านการกินดูแลสุขภาพครับคุณกับมายางบ้างสิครับมีเงินแสนเงินล้านกับผมมีความหมายดอกทางร่างกายบ่แข็งแรงแมนสละครับผม สมัยสมนึงอ่ะคลิปต่อเนื่องว่าหันครับผมก็เลยเอาครับผมให้ไม่ได้สามรอบพอดีเนาะพี่น้องป้องปายครับผม ตำแหน่งหนึ่งก็ ขอเป็นกำลังอกกำลังใจเด้อพี่น้องป้องปายครับดีเจโจ้พาเพื่อนบ่ได้หายไปไสเด้อพี่น้องป้องปายขอบอกอีกเจอหนึ่งเพราะว่าคิดทอดไหลครับอุปสรรคครับผมเพื่อนนิ้วกระขาดครับผม หลานออกพรรษาพอดีครับน้องสาวอาอ้อยอาบีวีแล้วครับบอกว่าจุดผู้ให้หลานเบิ่งแน่ลูกโจ้ว่าสัตว์ไปจุดมันไม่แม่นดอกไม้ไฟสำหรับเป็นผู้คักๆอีกแล้วครับผม ผู้ขายก็ว่าดอกไม้ไฟเด้อดอกไงเก่าว่าสัตว์โอ้จุดไปที่พี่น้องหลุดมือถ้าอดีตเตะไปหมุนติ้วๆไปหันไปอยู่กับหลานก็เลยเฝ้าไปจับก็ย้อนของปลาบึ้มเลยพี่น้องต่อไป หายไปคอหนึ่งครับพี่น้องครับผมอ่ะก็ยังดีครับแต่คอหนึ่ง ถ้าเป็นนิ้วหนึ่งยาวเนี่ยก็คือได้พิการแน่นอนเพราะว่าถ้าหิวน้ำแข็งได้ก็ถือว่าเป็นพิการเพราะโอ้ยกลับมาบอกอย่างสี่ดอนสลับว่า ครับพี่น้องปองไปอ่ะเว้นนักรอรอเคาะครับมันก็สิมีเกิดแก่เจ็บตายทุกคนนั่นบ่ครับผมอ่ะรอบที่สามพอดีพี่น้องปองไปครับผมไปขอบคุณไป ครับเอาไปไหวผมลงมาจากครับผม ครับพี่น้องปองไปครับผมก็ ลาไปก่อนนะครับเด้อคลิปนี้ขอให้ฮัก แล้วก็ ร่วมกันแย่งกันไปตลอดนะครับผมรักทุกคนนะครับผม ฮักครับผม